อาหารวันนี้พี่น้องค่ะ ฝรั่งน้อยกินข้าวไปแล้วนะแต่ว่า จะกินมันอีกเนาะ นี่บรอกโคลี ซอสครีม นะคะ เนยเนาะไข่ มันต้ม นี่เลย เรารอจัดจานให้กับฝรั่งสองพ่อลูกค่ะ ตักมันเลยจ้าอันนี้ของป๊าป๊า ซอสบรอกโคลีอันนี้ของพ่อนะคะ ของพ่อ เอ้ยฝรั่งน้อยไม่กิน อยากให้กินเยอะ มาเลยค่ะพี่น้องขา จานนี้ของฝรั่งพ่อนะคะ จานนู้นของฝรั่งลูก มันต้มเนาะนิดๆหน่อยไม่เยอะเพราะว่าเขากินข้าวมาแล้ว มาเสิร์ฟจ้าพร้อมเสิร์ฟนะคะหน้าที่แม่บ้าน มาแล้วพี่น้องค่ะอ่ะ งานนี้ไม่ไปถ่ายกินนะคะจะเก็บครัว เอามีเพิ่มเว้ย <laughs> มีตักเพิ่มนะคะ นี่ผักกินเยอะๆบรอกโคลีสดนะคะต้มก่อนเนาะ Alles smakelijk papa.